ส่งตัวแทน อะไร ไม่เล่นไป เขาไปเล่นบานาน่าโบ๊ทกันแต่เราแพ้น้ำเราก็เลยไม่ได้ลงไป คือเขาไม่ได้พูดนะว่าอยากให้เราไปเล่นด้วยไหมแต่ว่าสายตาเขาอ่ะก็ดูออกว่าเขาเหมือนกับแบบ เออเสียดายไม่รู้เดาเอานะ
ตกใจนิดนึงว่าอิ เขาไม่เล่นว่ะ <laughs> เพิ่งมารู้เลยว่าเขาเขา น้ำทะเลก็ไม่ได้ เราก็อยากแบบมีช่วงพิเศษมีกิจกรรมกับเขา ซึ่งเรามีกิจกรรมแล้วเราแบบไม่มีเขาอ่ะ <laughs> ก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาหรอกก็คือมันมันเป็นของเขา แต่เราก็ อยากอยากมีโมเมนต์นั้น เก็บไว้
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย จะเปิดใจให้เธอรู้ ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน